รอฉีดวัคซีนนะฮะจิ๊ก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  สวัสดีค่ะเมต้าใส่หมวกเงาะ เอ๊ะจ้าไปไหนวันนี้ ไปไหนวันนี้ต้า นี่จะไปฉีดวัคซีนนะครับพาเมต้าไปฉีดวัคซีนนะครับโอเคเดินทางกันเลยครับส่วนสูงครับวัดส่วนสูง หนัก6 โล 2หนัก6สูงเท่าไหร่64ฮะ ฮะ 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 จิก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  เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น รอฉีดวัคซีนนะฮะจิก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  จิ้มจึ๊ก จิ้มตรงนี้จึ๊ก เนี่ยจิ้มขาจึ๊กจึ๊ก ฉีดเสร็จแล้วนี่ฉีดตรงแผลนี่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 แม่บังมือแม่บังอยู่นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ร้องครับไม่ร้อง เก่งมากเก่งมากเพราะว่ากำลังงงอยู่ว่าอะไรเพิ่งตื่น ว่าทำอะไรกันมาดิจึ๊กเลยใช่ไหม โอเคครับนั้นเดินทางกลับแล้วสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย บ๊ายบายแล้ว เย้